สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบรรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ก็เมื่อเรามีโอกาสนะครับนะที่จะฝึกฝนอบรมจิตใจตัวเองนะครับค้นหาสัจธรรมนะความจริงนะเข้าไปในกายและจิตตัวเองนะครับ เราก็ต้องมาทำความรู้ความเข้าใจโลกนะตามที่มันเป็นจริงนะครับไม่ใช่โลกเฉพาะตาเราเห็นหูเราได้ยินจมูกเราได้กลิ่น ลิ้นเรารับรู้รสนะกายสัมผัสต้องได้เท่านั้นนะครับ นะโลกจริงๆแล้วมันคืออะไรนะมันเป็นอย่างไรนะมันมีจุดเริ่มต้นนะจุดกำเนิดจากอะไร นะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากใจ นะจิตใจเนี่ยนะครับเรียกว่าตัวรู้เรียกว่าผู้รู้ ผู้รู้นี่แหละครับนะที่เคลื่อนมานะที่มาจากไหนก็ไม่ทราบแหละครับนะ จากก่อนที่เรามาเกิดในโลกเนี่ยมาจากไหนก็ไม่ทราบ ใครมีอภิญญาก็สามารถระลึกย้อนกลับไปดูได้นะเกิดใครไม่มีก็ไม่ทราบแหละครับ รู้แต่ว่ามาเกิดในท้องแม่นะครับพอคลอดออกมานะ เราก็เริ่มรับรู้ว่าโลกใบนี้นะเป็นเช่นนี้ นะเราก็เรียนรู้จากตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรู้รสนะกายสัมผัสนะไปเรียนหนังสือก็เริ่มนึกคิด วิเคราะห์นะมีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์ภาษาศาสตร์ นะครับศาสตร์ต่างๆมากมายเรียนกันไปนะจนเรียนหนังสือจบมาทำงาน นะจนกว่าเราจะเจอความทุกข์เล่นงานนะก็เริ่มกลับมาคิดเอ๊ะโลกใบนี้คืออะไรนะใช่สิ่งที่เรามองเห็นหรือเปล่า แต่เพราะสิ่งที่เราเห็นเพียงแต่เปลือกๆไหม นะเมื่อมองผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกาย หลายครั้งเลยทำให้ชวนสงสัยนะเกิดความนึกคิดผุดขึ้นในจิตใจนะครับว่าโลกนี้มันคืออะไรกันแน่ นะเราไม่รู้โลกตามความเป็นจริงหรือเราเรียนรู้ศาสตร์วิชาการต่างๆมากมาย นะพอเรียนสูงขึ้นมาจากศาสตร์พื้นฐานนะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาศาสตร์ นะสังคมศาสตร์เราก็ขึ้นมาเรียนวิชาการอาชีพต่างๆเช่นแพทยศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ นะครับเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็รัฐศาสตร์ คือมันมีศาสตร์เยอะแยะไปหมด นะในสมมุติโลกใบนี้ แต่มันก็ไม่ตอบคำถามในจิตใจส่วนลึกในความสงสัยนะครับว่า เราเกิดมาเนี่ยนะทำไมพบความทุกข์นะทำไมไม่พบความสุขเรื่อยไปความทุกข์นี้มันเกิดจากอะไร นะมันทุกข์เองหรือเปล่าหรือมันมีเหตุให้มันต้องทุกข์นะครับ มันคำถามเหล่านี้แหละครับที่มันวนเวียน นะแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับของชีวิตคนทุกคน นะที่ต้องทำความเข้าใจ มองเขามองเรามองโลก เป็นโรงละครโรงใหญ่ นะครับอยู่กับสมมุติให้ถูกต้องนะอยู่บนทางสายกลางก็จะปลอดภัยนะวันนี้จะชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ ว่าความสำคัญของการฝึกฝนอบรมจิตใจนะการทำจิตนี้ให้มันมีความเฉลียวฉลาดขึ้นนะให้มันรู้ที่ประกอบด้วยสติปัญญานะรู้โลกตามที่มันเป็นจริง ไม่ใช่โลกที่เราเห็นเพียงแค่เปลือกนะเห็นเพียงแค่ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเท่านั้นนะแต่โลกใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงของมันเนี่ย จุดตั้งต้นของมันอยู่ที่ไหน นะ จิตนี้สำคัญอย่างไรนะทำไมพุทธศาสนาถึงให้ความสำคัญกับการฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตนะครับ แต่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับโลกใบนี้มากมายนะเหมือนวิชาการทางโลกนะครับที่พยายามจะร่ำเรียนกัน นะเรียนทางวิทยาศาสตร์นะเรียนทางด้านเทคโนโลยีนะครับนะประยุกต์สิ่งต่างๆทางกายภาพวัตถุสิ่งของ สิ่งอำนวยความสะดวกขึ้นมาตั้งมากมาย แต่ก็พบว่าผู้คนสมัยนี้ในโลกนะครับก็ยังพบความทุกข์อยู่ นะก็ยังพบสิ่งที่ หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้อยู่ และพบว่าคนในยุคสมัยนี้นะครับ ก็มีความเจ็บป่วยทางจิตวิญญาณนะเป็นโรคซึมเศร้าสูง มีสภาวะความเครียดสูงนะ ทั้งที่มีการพัฒนาทางกายภาพนะทางโลกที่เราเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นโลกตามที่มันเป็นจริงเนี่ยมันคืออะไรอย่างไร นะนั่นแหละครับ จึงมาชวนคุยกันเพื่อมองเข้าสู่เรื่องของจิตใจจุดกำเนิดนะจุดตั้งต้น ที่เรามาเกิดในโลกใบนี้ จิตนะ ที่มันมีร่างกายเนี่ยครับประกอบขึ้นมา มีประตูที่จิตออกมารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ นั่นแหละครับถ้าเราสามารถฝึกฝนอบรมจิตใจตัวเองนะย้อนกลับมาในคลิปที่ผมพูดถึง คือเมื่อเราฝึกฝนอบรมจิตใจตัวเองนะครับนะให้เกิดความสงบ นะ ให้กายสงบจิตสงบนะครับ เรียกว่าเกิดสมถะ นะจิตตั้งมั่นนะครับหลังจากนั้น นะเราก็สะสมพลัง นะไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์5พละ5พลังในจิต นะทั้งศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะสะสม ธรรมทั้งหลายให้เป็นใหญ่อย่างสมดุล อย่างมีพละกำลังนะครับ จนกระทั่งปัญญาเรานะสามารถนะครับเห็น จิตเคลื่อนออกไปรับรู้โลก ผ่านทางทวารทั้ง6นะเพราะฉะนั้น ถ้าจิตนะครับไม่ออกไปรับรู้โลกผ่านทวารทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย โลกใบนี้มันไม่มีที่ตั้งอยู่ นะมันไม่มีอยู่ ที่โลกใบนี้ที่มันมีอยู่เพราะว่าจิตเราออกไปสัมผัส นะผ่านทวารทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ นะนั่นแหละครับ ถ้าเราฝึกฝนอบรมจิตใจนะตามวิถี ในพุทธศาสนานะครับเรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ เราจะเข้าใจสมมุติของโลก ว่าสมมุติของโลกเนี่ย มันมีจุดตั้งต้นมาจากจิตนี่เองนะที่เดินทางออกไปรับรู้อารมณ์ต่างๆนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้านะครับนะท่านสอน นะท่านพูดถึงเรื่องจิต พุทธศาสนานี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของจิต เพราะจิตใจเนี่ยนะครับเป็นผู้เดินทางเป็นนักเดินทาง นะเรามาจากภพภูมิไหนไม่ทราบนะแต่ว่าพอมาเกิดในท้องแม่เนี่ยนะครับนะพอลืมตาดูโลกหูได้ยินเสียงเนี่ย จิตออกมารับรู้โลกฮะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโลกก็บังเกิดขึ้นเนี่ยโลกมนุษย์นะครับ แล้วเราก็มา รับรู้ว่าเรามีกายนะเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นว่าชีวิตเราก็ดำเนินไป นะ เราก็มองเห็นตัวคนอื่น มองเห็นตัวเรา นะเรามองโลกนะเป็นเหมือนโรงละครโรงใหญ่ ของโลกสมมุตินะครับ นะเราก็ต้องอยู่กับสมมุติให้ถูกต้อง รู้หน้าที่ของตนเองนะ เพราะฉะนั้นนี่นะครับความสำคัญของการฝึกฝนอบรมจิตใจ ก็คือการรู้ว่าทั้งหลายทั้งปวงมันมีจิตเป็นใหญ่ มีจิตเป็นประธาน จิตตัวนี้เองครับนะเป็นผู้ควบคุมกายวาจาใจนะเป็นผู้กระทำกรรมนั่นเอง นะและมันเองก็เป็นผู้เดินทางฮะ นะเพราะฉะนั้นการเดินทางไปในภพภูมิต่างๆเนี่ยทำยังไงถึงปลอดภัย ไอ้ตัวจิตนี่แหละครับเป็นนักเดินทางนะมาเดินทางไปในภพภูมิต่างๆ ก็ต้องอยู่บนทางสายกลางนะทางสายกลางก็เป็นสายกลางแบบพุทธนะครับ ก็คือทานศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่บนทางสายกลางก็จะปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิไหน นะครับนี่คือความสำคัญ แล้วก็เป็นการรู้ที่ถูกต้อง นะรู้โลกตามเป็นจริงที่ถูกต้อง รู้ว่าอะไรคือสมมุติ รู้ว่าอะไรนะครับที่เหนือสมมุติ นะสมมุติโลกก็คือการเคลื่อนการเวียนไป การที่จิตออกไปรับรู้โลกผ่านทางทวารทั้ง6นั้นเมื่อร่างกายเราแตกดับลงนะครับโลกมนุษย์นี้ก็ดับลงไป จิตนั้นก็ดับ สุดท้าย นะ เขาเรียกว่าตายนั่นเอง มันก็ไปเกิดใหม่ นะมันก็บังเกิดขึ้นมาใหม่ นะครับแต่ว่าความสมมุติของโลกโรงละครโรงใหญ่ก็จบลงไปมันก็ไปในโลกสมมุติอื่น จิตก็ไปสร้างทางต่อนะในโลกสมมุติอื่น อาจจะเป็นสวรรค์ นะหรืออาจจะเป็นนรก อาจจะเป็นเปรตอสุรกายหรือเดรัจฉาน ก็เป็นไปได้หมดครับเป็นไปตามอำนาจกรรมนั่นเองนะจึงมาชวนพูดคุยกันนะครับถึงความสำคัญของการพัฒนาจิตใจ นะก็ขอทุกท่านได้สติปัญญานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ